สวัสดีครับพบกับรายการ
แก๊งHYPER FC นะนี่ทำอะไรครับคุณพี่
แก๊งเราครับต้องมีคนใจถึงครับเรามาดูคลิปห้ามใจไม่ถึงห้ามดูนะครับ
เออ
อุ้ย
กับดักหนูนะ
กับดักหนู ใจไม่ถึงห้ามดูครับ อ้าวอ้าวไอ้เหี้ย
ใจถึงอะ
ทำไมหนูมันต้องกินชีสด้วย
อ้าว
อย่าพึ่ง
หนูบ้าไม่กินชีสหนูบ้าเรากินอะไร
เอาเหี้ย
งับคอแม่งเลยกูเกลียดหนู
หนูฝรั่งมันกินชีส
เฮ้ย
ยัง
เดี๋ยว
โอ้ยมาช้าจังครับ
กูมาช้า
เฮ้ย
อะไร
เกลียดอะไรวะเนี่ย
เป็นไรอ่ะ
คุยกัน
โอ้โหตายห่าเลย
ทีเนี้ย
โอ้ใจ
โอ้ตายอ่ะหนูตายมันไม่แปลกหรอก
เออ
เฮ้ยน่ากลัว
แม่งน่าสง มดกัดกู มดแดงกัดกู
เฮ้ยน่ากลัวว่ะ สงสารนะ
ไม่กลัว
บ้านกูก็เคยเป็นแบบนั้น
กูไม่กลัวกูสงสารอะ
ช่างแม่งมันแดกของเลย
แค่นี้ทำอะไรกูไม่ได้หรอกครับ แค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้ครับ
เป็นไงครับ
มึงจะเอาจบเลยไหม
เฮ้ยเนี่ยดูอันนี้ดูนี่ครับ
เออสกัดบอลเนี่ย
สกัดบอลแล้วขาขาดเลยครับขาขาดเลยครับ
ลงมาครับตากล้องครับผม ตากล้องก็อยู่ไอ้แก๊งเดียวกัน
เฮ้ยมันเป็นทีมมันไม่ใช่เหรอทีมเนมาอยู่อะ ซันโตสอะซันโตสอะ เข้าใจปะ
เออดู
เออเนี่ย ขาหักข้องอีสัตว์เนมาไม่ใช่ขาหักอะไรเนี่ย
หลังหัก
อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
มึงจะย้อนไปย้อนมาตรงติ่งอะไรเนี่ย
ดู
โอ้
อึบอึบอึบ
สกัด
อึบอึบ
ว้า
เออ
มันโหดตรงไหนวะ
เป็นไงครับ
กูนึกว่าขาหัก
ใจไม่ถึงห้ามดูครับเป็นไง
มาต่อกันเลยครับเดี๋ยวมาต่อกัน
มาต่อนะ
ช่องเราแบบไม่มีแบบขึ้นคลิปไปดูบนหน้าจอครับทำไม่เป็นฮะ
เดี๋ยว ดูอันนี้ดีกว่า
โอ้ยเสาดอนนะ อะไรนะงัดคอจนแขนหลุด
โอ้โห
จ้าเขียนเลย
อะไรเนี่ย คนที่รักหมาและคนใจไม่ถึงห้ามดูดูไหมเอ
นะ
เนี่ย มาครับตากล้องครับผม
เออ
เขาทำ
ต่อไปดูอันนั้นด้วยที่มันเป็นนักฟุตบอลอะ
อันไหนล่ะ
อันไหนวะที่มันเก็บอะ
ไม่ที่มัน
ดู อะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ย
เอาหมาเต้น
ตัวแมงป่อง เอ้า
แมงป่องพ่อมึงนี่หมา
เหมือนแมงป่องเลยสัตว์
เอาหมาไปเลย
คอหัก เฮ้ยน่าสงสารอ่ะ
กูหักเหี้ยอะไรอ่ะ
มันเต้นหรือมันเล่นเหี้ยอะไร
โอ้ย
กูว่ามันเป็น
คอหักอ่ะ
มึงรู้ได้ไงเป็นหมาเหรอ
เอามึงดูคอมันดิสัตว์
คอก็ปกติ
เออมึงก็ขยับอย่างนี้น่ะ
เออ
อันนี้มึงเป็นอะไรของมึงปั่นจักรยานอากาศ
อ๋อมันชัก
มันเกามันคันเห็บกัด
อะไรของมึงเนี่ย
เนี่ย เหี้ยอะไร
โอ้ยมัน
โอ้ยไร้สาระไอ้เหี้ยเอ้ย
พ่อมึงเอ้ย
พ่อมึงหลอกกูอีกอะ
โอ้ นี่ครับต่อไปดูอันนี้ครับ
ผู้หญิงดูผู้หญิง
ไม่นี่
แล้วไม่ก็กางเกงหลุดแบบเมื่อกี้
ไม่ใช่อันนี้โคตรสงสารคนที่เป็นเลย
คุณแน่ใจได้ไง เดี๋ยวกู
เพราะผมเคยดูครับ
ปวดขา
โอ
เอง้
ย
เป็นไรวะ
โอ้ย
เฮ้ยดูขาดูขาดู
ซุปเปอร์คิก
เอ๊ะอยากได้แบบนี้มาอยู่ทำให้
ป่วยไหมเนี่ย
โอ้
โอ้
ย
กูว่าไข่แตกเลย
ใครเกิ เออ โอ
โอ้ยสั้ตว์จุกเนี่ย
พี่นี้น่ากลัว
ทำไม
คุณดูขาดีๆ อันนี้น่ากลัวครับต้นถ่ายดีๆดิ
หาคนน่ากลัวอีก
โอ้
โอ้เดี๋ยว
อยากเล่นบอลเลย
อะไรอะไรดูใหม่ดิ
ดู
ขาแม่งหักเลย
เหี้ยอะไรกูมองไม่เห็นเลย
อันนี้
ช่างแม่ง
เอ้า
มึงจะกิ้งอะไรนักหนา กูว่าไม่อยากเป็นนักฟุตบอลแล้วถ้าเล่นอย่างเงี้ย
เนี่ยอย่าโดน
เนี่ยว่ากูหำแข็งหำแข็งหำแข็ง
โอ้มึงเล่น มึงเล่นเป็นเปเป้เลย
โอ้โห
เว้ยเว้ยเว้ย้
โอ
กูสตัดตดใส่ด้วยไอ้สัตว์
ย
เหยียบหัวว่าเหยียบเอามาวางบนตีนกูก็เจ็บพอแรง
โอ้ย
โอ้ยซุปเปอร์แมน
4 ทีแล้ว
อ้าว
เชี่ยอะไรวะ ปุ๊บปั๊บรับโชคโห
เอามาเอาหยุดมาด้วย
เดี๋ยวครับขอจบรายการ